สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ย ลําเพลิน OFFiCIAL ครับ เอาอีหลาจับมือพี่เสก
อีหลาอย่าดึงเพิ่นนะลูก
<laughs> โอ้โดดพี่เสกต้องโดดลงเลยครับพี่น้อง พี่เสกต้องลงจากห้านเลยพี่น้อง
ไม่ได้บอกเกือบอ่ะ
ครับ โอ้ย
ผมปัดแม่จะปัดเมียไป
นี่ครับพี่น้องโอ้ย พี่เสกต้องโดดห่านพี่น้อง คุณยายแค่ได้ถ่ายแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ถ่ายเอาป้าถ่ายไปแล้ว
โอเค
เอาป้ากลับมาด้วย
ผมไม่อยู่ผมไม่บ้าน ป้าพี่เสก พี่เสกต้องลงห่านครับ พี่เสกต้องลงจากห่านเลย
พี่เสกไฮโลนะคะจะมาแจมกับสาวน้อยเพชรแพง
ฮะ พี่เสกไฮโล
เสกไฮโลค่ะ
เสกไฮโล
พี่เสกไฮโลไง
เพิ่นนึกว่าเสกอะไรครับ เพิ่นนึกว่าพี่เสกอะไรครับพี่น้อง เพิ่นนึกว่าพี่เสกจริงๆ
ต้องไงก็ถามหาเจ้าอยู่
ขอบคุณครับ
บอกถาม
อ๋อถ่ายตอนนั้นถ่ายคลิปยายไม่ว่างไม่ได้สานฝันให้แกแต่ยายแกร้องอ่ะถ่ายไปแล้ว
บอกเพื่อนเนี่ย
พี่น้องผมบ่ว่างพอดีครับพี่น้อง FC แอดมินเพิ่นมาถ่ายอยู่ครับ
มาเจิมนะเจิมนะ เจิมเจิมเจิมน้ำเฮ้ยต้องเจิมเจิมเจิมนี่ เดี๋ยวขออะไรเส้นนี่เส้นบางนี่ เส้นบางนี่
นี่ครับพี่น้องโอ้ย กีฬาพันนี้ว่า เอ้าทำไมมันสวยเลยไอ้หมอนอิงมันสวยดูดิออกกล้องอย่างชัดเลยดิสิวไม่มีสักเม็ดเลยอิงอ่ะ
โอ้ยเขียนซื้อเจ้าของเขียนผิดเขียนถูกเลย
พี่เสกไฮโลพะนะ
เสกไฮโล
เห็นปะ
นี่ครับพี่น้อง
ผมเดียว
โอ้ยเป็นตาดีใจครับพี่น้องเอาบ่เป็นหยังพี่น้องคุณยายเพิ่นก็ได้ถ่ายนำจ้ะพี่น้องเนาะ พอดีบ่าวตุ้ยยากอยู่ครับเมื่อกี้อัน บ่าวตุ้ยเดินนั่นแหละครับพี่น้อง พอดีผมเห็นแล้วครับแล้วเราถ่ายแล้วเมื่อกี้ครับผมไปส่งเราอยู่ครับเมื่อกี้
ครับผมเสกไฮโลครับผม มาสุยกันนะครับ เจอกันแน่นอนเขย่าแน่นอนใต้เวทีนะครับเพื่อนๆครับผมเสกไฮโลฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆนะครับขอบคุณมากเลยนะเจอกันนะครับแล้วมาช่วยกันนะครับเด้อนะครับตอนนี้อยู่
เขาสาดกับนี่แหละครับพี่น้องสาดกันมาแล้วบัดนี้ ไปถ่ายนะครับไปถ่ายได้ไหมแม่ ไปถ่ายรูปกับมันเนี่ย
ได้ทายแล้วว่าจะทายน้องคู่หมอนอีกจังน้อย
มาดิมา
คู่หมอนอีก
เอาพี่น้องครับส่วนคุณยายนะพี่น้องคุณยายที่ผมถ่ายนะพี่น้องเพิ่นได้สานฝันเพิ่นได้ถ่ายเลยพี่น้อง เดี๋ยวผมถามเบิ่งว่าที่เป็นมินเพิ่นถ่ายบ่ครับพอดีผมก็เอ็ดงานของผมนะพี่น้อง ผมก็ยากเวียกของผมอยู่เอาพี่น้องเอาบ่เป็นหยังครับ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีจ้าน้องไอซ์ นี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับนี่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
สวัสดีอุกอังไอ้ฝ้ายเองอ่ะลืมตาจะไม่ขึ้นแล้วนะเองอ่ะ
ยังง่วงเลย
เออ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี
โอ้ยน้องสาวใครมาสวยแท้
สวัสดีอะไรเฮ็ดใจก่อน
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
จังหวะซิทคอมมาก
นี่ครับพี่น้อง
ไม่แต่ถือว่านางสัญชาตญาณถูกนะที่นางนั่งลงน่ะ
ไม่ลมมันแรง เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ แกเนี่ยโตไปปุ๊บวุบลงไป ลมมันแรง
ขนาดยืนซื่อๆพี่น้องยืนยังแกะเพลงยังสอนเพลงไปนั่นพี่น้องบ่ธรรมดาครับ
หกเดียว หกเดียว เอาไทยคนรอ เบิร์ดเอา เดียวเลย
โอ้นี่ครับพี่น้องว่าธรรมดา พี่เสกไฮโล
ไอ้ล่ะ เจกมันแมนบอสน้ำมันน่ะ
<laughs> พี่เสกไฮโล ผู้หญิงเนี่ยอีเหลาผู้หญิงยังตกใจ
ไม่ได้ขึ้นไป test ก่อนเยอะไม่มั่นใจตัวเพลง
ครับเอา
ไม่
เท่าไหร่
อันนี้ของบอสไม่เกี่ยวอันนี้ของบอสไปคุยกับบอสเลย
ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เพราะเราไม่ได้เอาไอ้แกให้แกมา
นี่พี่น้องเบิ่งเอาความดังความปัง
ได้ เรียนเจอกันนะครับ อ้าวนี่เขาเจ้าถามมาแอดมินกด
บู
ครับ มือนี่เพิ่งใส่แอนนกเพนกวินครับ
เพื่อนสาวพวกเนี่ย
เพื่อนสาว
วันนี้มาในทีมเพื่อนสาว
เธอแตกสาวแล้ว
วันนี้มาในทีมเพื่อนสาววันนี้มาในทีมเพื่อนสาว นี่ครับพี่น้องเอา ผมยังไงผมก็ยังดีใจพี่น้องอันคืออันคุณยายเพิ่นได้สานฝันนั่นเด้อพี่น้องเด้อ คุณยายที่บ่าวตุ้ยทายเนาะพี่น้องได้สานฝันมาแล้ว สวัสดีน้องเจน นี่ครับพี่น้องเอ้า
วันนี้ถามหน่อยว่าทำไมถึงตัดผม
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวความดังพี่น้องยังปังยังคือเก่าพี่น้องคน
เอาเดี๋ยวไปมีแต่แอดมินแท้
มีโทรศัพท์วงบ่ ใช้ซับมีแต่ใช้ซีบ่
ฮะ
อยู่พ่อแบ่งได้บ่ จะได้สด
พบแบกเบิดแล้ว นี่ครับพี่น้อง
เห็นบอกมันถือเงินอยู่ในมือขอบคุณค่ะแล้วก็ดึงเลย ได้เลย เดี๋ยวถามเพิ่นถึง
ข้าวเดียวเบิร์ด ข้าวเดียวเบิร์ด
นานๆเล่นทีครับเจ๊ งานนี้กองหลัง ทดสอบ test 1 2 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะ สวัสดีครับนะฮะวันนี้เดี๋ยว6 4เอี่ยวเดี๋ยวเขย่ากันนะครับพี่ๆนะครับสวัสดีน้องอุ๋งอิงด้วยนะ
ว่าเบาคือเถอะ
FC น้องอุ๋งอิงนะฮะถ่ายรูปได้นะครับเลยครับนะ
ว่าเบาคือเถอะคือขนาดเบาทั้งคือไหม
ขออนุญาต test สักครู่นะครับ
เอาขนาดเบาทั้งคือไหม เต้ยเต้ยแมนแมนบอแมนบอ เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีพี่น้องลิขสิทธิ์มาแล้ว หมดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยนะพี่น้องเด้อไปก่อนไปก่อนลิขสิทธิ์
แป๊บนึง
ลิขสิทธิ์
ทดสอบ
เฮ้ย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 
สวัสดี